ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าทำไมทุกครั้งที่ผมเทรดเนี่ยต้องจด Trade Journey แล้วก็คิดว่า Trade Journey เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่จด เพราะคิดว่าการ Trade Journey เนี่ยมันยุ่งยากวุ่นวาย กว่าเราจะออกไม้อันนึงเนี่ยเราต้องมาจำ
แล้วก็มาจดว่าเราเข้าเท่าไหร่วางแผนเป็นยังไงเพราะอะไรเวลาเท่าไหร่ตัวไหน
มันวุ่นวายไปหมดครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันยาก นี่คือเหตุผลหลักเลยที่ผมไม่ยอมเปิดใจให้กับ Trade Journey จนกระทั่งผมมาลองเปิดใจสักครั้งหนึ่ง ผมเปิดใจครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณสักเดือนตุลาคมครับ ตารางเนี่ยนะครับเริ่มสักกลางเดือนวันที่ 17 ตุลาคมปีที่ผ่านมานี่เอง หลังจากจดเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับการเทรดผมบ้าง ผมยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะครับ ผมได้ทั้งหมด 4 ข้อครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ผมได้ระเบียบวินัยในการเทรดเยอะขึ้น เนื่องจากว่าทุกครั้งที่เทรดมันจะไม่สเปะสปะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีแผนการที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าอยากจะเทรดก็เทรด ไม่อยากจะเทรดก็ไม่เทรด และทุกครั้งที่เทรดเนี่ยต้องมีเหตุผลมารองรับว่าทำไม stop loss ตรงนี้ทำไม target price ตรงนี้ และนี่คือเหตุผลที่ 1 ที่ผมได้มา ข้อที่ 2 เลยนะครับ มันสามารถย้อน track ไปดูได้ว่าทุกครั้งที่เราเทรดเนี่ยทำไมเราถึงเทรดแบบนั้น เช่น อันนี้เนี่ยผมย้อนมาในวันที่นานมากๆเลย ก็คือตั้งแต่ต้นๆที่ผม Trade Journey นะอาจจะไม่ได้นานมากนะ สักวันที่ 10 แล้วกัน เอาไม้เด็ดๆที่ผมอยากจะดูก็คืออย่างเช่นไม้นี้นะวันที่ 24ทำไมผมกำไรได้ถึง 460% ผมก็สามารถกลับมาย้อนดูได้ เพราะเหตุผลก็คือว่าผมมองเป็นลง wave 3 เห็นไหมครับ จุด stop loss คือว่า เอ้ย ถ้าเกิดมันหลุดหัว wave 1 บริเวณ 35,282 เนี่ย ผมก็จะมองว่าชุดนี้ผิดทันที ฉะนั้นเนี่ยผมจะได้ไอเดียแล้วว่า เฮ้ย ชุดเนี้ยผมได้ เพราะว่าผม short เพราะเล่นลง wave 3 โดยมี stop loss ชัดเจน target price ชัดเจน เลยเป็นที่มาของชุดกำไร 460% ผมก็สามารถ track ไปดูย้อนหลังได้ แล้ว track ไปดูย้อนหลังแล้วมันได้อะไรครับ เดี๋ยวผมค่อยมาตอบในข้อที่ 4 นะครับ เหตุผลข้อที่ 3 นั่นก็คือว่าทุกครั้งที่เราเทรดเนี่ยเราจะมีอารมณ์ร่วมเสมอ เราจะหลีกเลี่ยงออกจากอารมณ์นั้นน่ะได้ยากมากๆ หลายคนอาจจะทำได้นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยยังทำไม่ได้ ซึ่งการบันทึก Trade Journey เนี่ยมันช่วยผมในเรื่องตรงนี้ ช่วยยังไงล่ะ สมมุติว่าเราเทรดผิดติดกันมาประมาณสัก 4-5 ไม้อะอย่างเช่นเดือนธันวาคมนะเป็นเดือนที่ผมค่อนข้างที่จะพลาดเยอะนะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะ วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 แค่ 3 วันนะครับ ผมพลาด 7 ไม้ ชนะแค่ไม้เดียวและชนะแค่ไม้เดียว และเป็นชนะไม้ย่อยๆด้วย อารมณ์การเทรดตอนนั้นเป็นยังไงครับโอ้โหย่ำแย่มากมีแต่คำว่าแพ้ เพราะ Trade Journey นะครับทำให้ผมดึงจิตใจของผมกลับขึ้นมาอยู่ในสภาวะปกติได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดู Trade Journey แล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยเดือนที่แล้วเราก็ไม่ได้แย่นี่ เดือนพฤศจิกาเนี่ยเราดีมากๆเลย เดือนนี้มันอาจจะมีพลาดไปบ้างทำให้เราดึงสติกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีข้อที่ 3 ที่ผมหาเจอ ในทางกลับกันนะครับ จังหวะที่เราดีอย่างเช่นเดือนพฤศจิกายน มันก็ทำให้เราไม่หลงระเริงไปกับความว่าเฮ้ยเรามองยังไงมันก็ถูกทาง เราจะไม่เป็นแบบนั้นครับ เนื่องจากว่าสถิติทั้งหมดเนี่ยมันมีได้มีเสีย มันจะดึงให้เราเนี่ยอยู่ในความคิดกลางๆว่า แค่เราไม่หลงทางเราไม่ mindset เสีย วิธีการเทรดของเราไม่เปลี่ยนไป สถิติไม่เคยหลอกครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ในข้อที่ 3 และข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดคุณมีเวลานะ คุณก็สามารถกลับไป track ดูได้ อย่างเช่น วันที่ 1 เดือน 1 แล้วกันผมก็ track กลับมาดูว่าเฮ้ยเอเว่เนี่ยผมเล่น wave 5นะ แล้วผมกำไร กลับไปดูไอ้ไม้ที่ได้เยอะๆอย่าง OP OP อันนี้ผมเล่น wave 3แล้วผมกำไร อันนี้ผมเล่น wave B แล้วผมได้กำไร แสดงว่าเราจะเริ่มเก็บสถิติหลาย ๆ อย่าง แล้วกลับมาเป็นท่าเทรดประจำของเราได้ว่าเราถนัดท่าไหน ท่าไหนมองแล้วเราพลาดบ่อย เราก็ไปดูในย้อนหลังว่าเฮ้ยไอ้ไม้ที่พลาดเยอะ ๆ เนี่ยมันพลาดเพราะอะไร หรือท่านั้นเราไม่ถนัดทำให้พัฒนาการเทรด แล้วเราจะมีท่าประจำของเรา ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะเริ่มบันทึก Trade Journey เนี่ยควรจะเริ่มยังไง แล้วก็ควรจะบันทึกอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีของผมแล้วกันอ่ะอันแรกที่ผมจะบันทึกเลยนะครับนั่นคือวันที่ครับ วันที่เนี่ยเราจะได้รู้นะว่าการเทรดครั้งนั้นของเราเนี่ยอยู่ที่วันที่เท่าไหร่ เราจะได้ track เข้าไปดูย้อนหลังได้ พอไซส์อันนี้คือถ้าเกิดใครเล่นไซส์เดิมๆ แล้วสามารถ money management ได้ดีเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเทรดเท่าไหร่นะ แต่อย่างผมเนี่ยใส่ไว้เพื่อเตือนใจ จะได้ไม่ oversize จะได้ไม่เล่นไซส์ที่ใหญ่เกินไป เพราะว่าไซส์ใหญ่เกินไปเนี่ยใจมันสั่น อันต่อมาก็คือชื่อเหรียญหรือว่าชื่อสินทรัพย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ไซส์ก็คือฝั่งที่เราจะเล่น short หรือเราเล่น long ก็ใส่เอาไว้เพื่อจะได้ track ดูย้อนหลังข้อมูลพวกนี้เอาไว้ track ดูย้อนหลังนะครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ entry price ครับก็คือจุดเข้าของเรานั่นแหละ ก็คือเข้าเท่าไหร่เนี่ยเราใส่เข้าไปด้วยนะครับ สมมุติว่า Aave เนี่ยผมเข้า 109.83 ฝั่ง long ผมก็จะรู้แล้วว่าผมมีต้นทุนที่ 109.83 นะ แล้วเรามองขึ้นใช่ไหมครับสิ่งที่สำคัญอันดับต่อมาและสำคัญกว่าช่วงเมื่อกี้อีกนั่นก็คือ plan ครับ plan เนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มี plan เนี่ยเราจะย้อนกลับไปดูแล้วเราไม่รู้เลยว่าแผนการของเราคืออะไร แล้วตรงไหนคือจุดเข้า แล้วตรงไหนคือจุดที่ stop loss หรือว่าผิดแผน และตรงไหนคือจุดที่ต้องการจะทำกำไรถ้าถูกแผน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและควรจะมีครับ status ครับ อันนี้เอาไว้เตือนตัวเอง ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เนื่องจากว่าผมเนี่ยเคลียร์เป็นชุดๆ คือเคลียร์เป็นไม้ๆ คือไม่เล่นทีหลายๆไม้ แต่ถ้าใครที่เล่นหลาย ๆ ไม้เนี่ยอาจจะต้องมี status บอกไว้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเปิดไปวันที่ 1 วันนี้วันที่ 10 ละ ไม้วันที่ 1 ยังไม่เปิดเลย status เนี่ยก็จะเอาไว้บอกเราว่าแบบเฮ้ยไม้นี้ยังเปิดอยู่นะ หรือว่าไม้นี้เนี่ย มันปิดไปแล้วนะครับก็จะทำให้เราเคลียร์ mindset ได้ว่าแบบเอ้ยเราต้องโฟกัสกับไม้ไหนอยู่บ้างก็คือไม้ที่เปิดเท่านั้นเองเวลาอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันว่าเวลาที่เรามองตอนนั้นเนี่ยมันคือเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเราย้อนกลับไปดูใน Trading View เนี่ยเพราะเราสามารถ replay bar ได้ไหมเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยณเวลานั้นทำไมเราถึงมองแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือราคาที่เรา action ในการปิดหรือว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็น target price stop loss หรือว่าปิดเองเนี่ยผมก็จะมาบันทึกในนี้หมด leverage อันนี้ใครจะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นอยู่ leverage เดิมๆก็คือ50กับ100ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็บทสรุปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เอาไว้ดูเอาไว้เตือนสติเราว่าเฮ้ยจังหวะที่เราพลาดมากๆเนี่ยมันยังมีส่วนที่ดีอยู่นะหรือจังหวะที่เราได้มากๆเนี่ยมันยังมีส่วนที่พลาดอยู่นะครับให้เราไม่หลงระเริงไปกับกำไรที่มีหรือว่าจมปลักไปกับขาดทุนที่เราเจออยู่นะอันนี้ก็คือสำคัญอ่ะส่วนพอร์ตอันนี้ก็คือว่าผมเอามาสรุปพอร์ตนะว่าไม้นี้เนี่ยทำให้พอร์ตผมโตประมาณเท่าไหร่แล้วก็เสียประมาณเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดทั้งหมดทั้งปวงในการบันทึก Trade Journey คือไอเดียในการย้อนกลับไปดูว่าณตอนนั้นเราคิดยังไงนั่นก็คือ reference ครับส่วนตัวผมใช้วิธีเป็นการแคปรูปแล้วก็มาแปะไว้อย่างเช่นไม้นี้ละกันอ่ะ ไม้ที่เสียแบบเยอะมากๆ 156% เนี่ย ผมก็เข้าไปดูได้ ทำไมเราถึงเสียวะเพราะว่าเรามองขึ้น wave 3แต่ว่า wave 2เนี่ยมันยังมีโอกาสที่ยังไม่จบนี่ เราก็เริ่มมาวิเคราะห์พิจารณาแล้วว่า ในไม้ถัดๆไปเราอาจจะต้องระวังในท่านี้มากขึ้นเพราะว่าเราอาจจะพลาดในท่านี้บ่อยยิ่งเรามารีวิว Trade Journey ของเราบ่อยเท่าไหร่เราจะรู้ว่าความผิดพลาดของเราเนี่ยคืออะไรและจะต้องปรับแก้ตรงไหนและนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้จากการบันทึก Trade Journey ตลอดประมาณ4เดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆคนไหนอยากจะบันทึก Trade Journey เป็นแบบของตัวเองก็ลองทำดูในแบบของตัวเองที่ถนัดแต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้แบบฟอร์มนี้ลิงก์ใต้คลิปนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยสามารถปรับแปลงได้เป็นสูตรของตัวเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยสนับสนุนกราฟฟิลโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะให้ Super Thanks ให้กับทางทีมงานกราฟฟิลก็ยินดีอย่างมากเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ